ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS ต้าด็อกเลสและยัดหา
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็จะพาทั้งสองเนี่ยมาย้อนอดีตอันเคยรุ่งเรืองสองคนนี้เคยเที่ยวอาบนวดด้วยกันไหม โอ้ยหันไวเลยมารวมกันเนี่ยถึงยี่สิบไหม
ผมว่าเกิน
เกินเหรอ
แต่ผมอะประมาณสาม
ถามถามกูก่อนเขาให้เอามารวม
อ๋อผมเป็นคนไม่ค่อยได้เที่ยว
อ๋อ
การเกริ่นของมึงอะชีวิตมึงดูดีว่ะ
คือ
อ่ะข้ามข้ามข้ามเรื่องนี้
โดย
ครับครับผม
ข้าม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 นะเคยเที่ยวอาบนวดด้วยกันเนี่ย
เหมือนไม่ข้ามว่ะกูอะเหมือนคนอื่นข้ามได้แต่กูข้ามไม่ได้ว่ะเหมือน
อ่าผมถอยแล้วนะพี่
ไอ้ที่แม่งเข้าเกียร์อย่างบรรจงเข้าเลยอ่ะ
ถอยแล้วนะพี่ผมถอย
โอ้ยโอ้ย
ขอโทษพี่ขอโทษครับไม่ชินนะพี่ไม่ได้ขับนาน
ถามอีกที
ผมเคยนั่งมันขับรถแค่หนึ่งครั้งหลังจากนั้นผมไม่เคยนั่งอีกเลย
เอ้ยเอ้ย
แต่ผมไม่เคยนั่งอีกเลย
ใส่พีเลยมึงใส่พีเลยมึงใส่พีเลยมัน
มึงตีวงสิบล้อปะเนี่ย ซ้ายเหลือโคตรเยอะเลยขวาไอ้ขวา
ไปไปไป
มึงจะเบรกอะไรยี่เวียนหัวเหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเมารถ
เก่งอ่ะ
โอ้โหเหี้ยรถมึงระวังรถขวาเปิดไฟเลี้ยวหน่อยดิ
แล้วเปิดแล้วปิด
มึงเปิดแค่เนี้ย
เปิดทำเหี้ยอะไรแค่นี้
เอาเหรอ แนนซี่ครับพี่อันนี้แนนซี่เลี้ยวดิ
เอามึงไม่ขวาไปแล้วเข้าทำอะไร
นั่น
ก็นึกว่าจะเข้า
มึงจะเข้าทำไม
มึงไหมเนี่ย เอ้ยพี่รถต้องใช้บัตรจอดรถปะเนี่ยอืม
รถรถ
อืม
ไม่เป็นไรอย่าไปเร่งอย่าไปเร่งมันให้มันค่อยๆเบรก
ทางโน้นทางโน้นเปิดแต่พองแล้วฝั่งกูอ่ะ